มากับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Mitsubishi Pajero นะครับลูกค้ามีกุญแจดอกเดียวต้องการทำเพิ่มนะครับตอนนี้ช่างกุญแจชินมาถึงรถโปรแกรมใหม่เป็นที่เรียบร้อยทั้งระบบ Immobilizer และก็ระบบรีโมทนะครับก่อนที่จะส่งมอบเราจะทดสอบให้ลูกค้านะครับของเดิมลูกค้านะครับย้ายกรอบมาเป็นแบบพับนะครับของใหม่ที่เราโปรแกรมขึ้นเป็นตัวนี้นะครับโอเคเราจะทดสอบนะครับก่อนส่งมอบตัวใหม่นะครับนี่นะครับ unlock นะครับตัวนี้อ่าปลดล็อกโอเค ดึงไม่ออกนะครับเอาวางไว้ก่อนตัวเดิมของลูกค้านะครับ unlock โอเค ล็อกอ่าตัวใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ unlock โอเคนะครับเป็นที่เรียบร้อยในการโปรแกรมตัวรีโมทนะครับตัว Immobilizer ก็เช่นเดียวกันดูตำแหน่ง เกียร์ P นะครับขึ้นไปก็บิด ไอ จี on ได้เลย เรียบร้อยเครื่องฟิสตาติดง่ายก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Mitsubishi Pajero นะครับถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจโทรมาครับ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ นะครับช่างกุญแจชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านทุกคนขอบคุณครับ